ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ตอนช่วงหาเสียงผมมีเวลาหาเสียงได้ดีเบตไม่กี่ครั้งนะฮะ ก่อนจะประกาศจุดยืนผมได้ถามทุกคนกรรมการบริหารพรรคแล้วนะฮะ ว่า เราจะอยู่ตรงไหนฮะทุกคนบอกว่า เราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ถามเขาอีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนพูดเนี่ยผมจะไม่กลับไปกลับมานะเพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตระบัดสัตย์นะ แล้วผมจะรักษาคำพูดนะ ต่อมาฮะ ในห้องแถลงข่าวของสภาเนี่ย วันหนึ่งก็มีข่าวลือฮะ ทุกคนก็ขอให้ผมลงไปแถลงข่าวผมก็ไปยืนแถลงข่าวถ้าคนไปย้อนดูผู้สื่อข่าวบันทึกเทปนี่อยู่นะสีหน้าผมไม่ดีฮะ ผมบอกให้เลยนะฮะเราแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วเราก็ถามว่ามีใครมาดีลผลประโยชน์ท่านหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับ รัฐบาลและสิ่งตอนท้ายเนี่ยคือไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ฮะ ท่านยังรักษาจุดยืนไหม คำมั่นสัญญาที่ให้ประชาชนทุกคนตอบว่าใช่ ผมเรียงมาทีละคนแล้วผมบอกว่า สิ่งที่พูดวันนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วผมผลออกมาเป็นยังไงฮะผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศนะคงรู้ดีฮะไม่งั้นผมไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอยู่ตรงเนี้ยฮะ นะฮะ สิ่งที่ผมจะบอกก็บังเอิญรัฐธรรมนูญนะฮะ เปิดโอกาสให้สสไม่ต้องทำตามมติพรรค ทุกคนอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมาสองคำฮะ คำแรกคือคำว่างูเห่าฮะ คำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยฮะ ผมบอกเลยนะฮะ ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเพิ่งเข้าใจแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ผมขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าท่านไปทำอะไรหรือให้ใครไปทำอะไรทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน ผมบอกเลยนะครับสัญญาที่ผมให้ไว้กับประชาชนผมไม่สามารถทรยศได้ฮะ สองปีเศษ ผมไม่มีความสุข กับการทำงาน
ท่านมิ่งขวัญไม่ต้องร้องนะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านทำแบบผมฮะถ้าท่านกล้าดีผมก็จะท้าพนันกับท่านนะผมจะบอกเลยนะฮะ ผมกราบขอบคุณท่านประธานสภาฮะ ท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านรวมทั้งท่านด้วยฮะครูแก้ว ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะฮะ ประเทศไม่ต้องเสียงบประมาณนะผมเป็นสสบัญชีรายชื่อผมลาออก ผมลาออกวันนี้นะฮะเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมามีความสุขด้วยซ้ำฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่านะฮะ ผม ขอยื่นใบลาออกสักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้น นะฮะ ผมยอมที่จะสละความเป็นสสเพื่อให้มันจบฮะ เพราะผมได้ขอให้พรรคเศรษฐกิจใหม่ขับผมออกจากพรรคก็เห็นพรรคอื่นก็ขับออกกันเยอะแยะสนุกสนาน ทำไมฮะ เพราะอุดมการณ์ไม่ตรงกันฮะแต่ผมจะฝากข้อความนี้นะฮะ พลเอกประยุทธ์ และหรือลูกน้องท่านไปทำอะไรเขาถึงเปลี่ยนจุดยืนและต้านกระแสสังคมอย่างนั้นและสิ่งสุดท้ายที่จะฝากไปยังประชาชนไทยทุกท่านนะฮะ ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะ ผมจะใช้องค์ความรู้ ความสามารถ ที่ผมมีอยู่ ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุด ผมจะออกไปพิสูจน์ว่า แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาล ความเหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขไหมโปรดติดตามก็แล้วกันนะครับและผมก็จะไปเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปด้วยครับเราได้เจอกันแน่นอนกราบขอบพระคุณครับ
Facebook ติดต่อผมทาง Facebook
ก่อนผมจะเดินไปยื่นหนังสือท่านนะ เผื่อพ่อแม่พี่น้อง อยากติดต่อผมนะฮะ Facebook ชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณฮะภาษาไทยฮะขอโทษไม่มีชื่อพรรคนะฮะเพราะผมสิ้นสภาพ
ท่านมิ่งท่านมิ่งขวัญ ไปคิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อยดีไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรผมคิดมาแล้วครับนะฮะ
เสียดายนะครับ
ไม่เป็นไรครับนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านขอบคุณเพื่อนสสทุกคนด้วยครับ
ก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคนมีคุณภาพอย่างท่าน มิ่งขวัญแสงสุวรรณ ได้ประกาศลาออกแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกด้วย ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับ